เคาะละครหลังข่าววิกหมอชิต 3 เรื่องแซบยังคงฟาดฟันกันอย่างสนั่นจอสำหรับละครช่วง prime time ของแต่ละสถานี และหลาย ๆ เรื่องเดินทางมาถึงตอนอวสานและวันนี้เป็นคิวของวิกหมอชิตกันบ้าง เรียกว่าเคาะเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 3 เรื่อง จะมีเรื่องอะไรบ้าง ถูกอกถูกใจแฟนจอแก้วกันขนาดไหนตามไปดูพร้อมกัน เริ่มจากวันจันทร์อังคาร เมื่อละครแนวลี้ลับแฟนตาซีคทาสิงห์นำแสดงโดยปูเป้เกษริน และแบงค์อาทิตย์ เตรียมลาจอ ก็ถึงเวลาของละครแม่เบี้ย ใครอยากเห็นนาวที่สาหน้าเปลี่ยนลุคเป็นสาวเซ็กซี่ ประกบคู่เอสกันตพงศ์ห้ามพลาดสำหรับวันพุธพฤหัสบดีใกล้จบแล้วหลงกลิ่นจันทน์ละครฮิตเรตติ้งปัง การพบกันของทัพทิมอัญรินและธันวาสุริยจักร และละครที่จะมาเสิร์ฟความสนุกต่อคือข้ามากับพระ ซึ่งละคร rerun เรื่องนี้กวาดเรตติ้งถล่มทลายมาแล้วนำแสดงโดยบิ๊กเอ็มกิตริศและฮาน่าลีวิส ปิดท้ายคืนวันหยุดสุดสัปดาห์วันศุกร์เสาร์อาทิตย์ เมื่อละครนายฮ้อยทมิฬเดินทางมาถึงตอนอวสานซึ่งการพบกันของไม้ปุกลุกไม่ทำให้ผิดหวัง และใครรอชมเกาะรักกลหัวใจ เตรียมชิดจอรอดูกันได้เลย บลิววรพลปชดะเนยประภาดา เตรียมพาติดเกาะไปพร้อมๆกัน พร้อมเสิร์ฟละคร 3 เรื่อง 3 รสขนาดนี้ รับประกันได้เลยว่าฟาดสนั่นจอเรตติ้งต้องปังแน่นอน ถ้าไม่อยากพลาดความบันเทิง อย่าลืมกด Subscribe YouTube daradaily Official กันไว้นะคะ